จังหวัดปัตตานีเป็นหนึ่งในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เผชิญกับเหตุการณ์ความไม่สงบตลอด เก้า ปีที่ผ่านมานะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้คนในจังหวัดปัตตานีกว่า หกแสนหกหมื่น คนเป็นคนมุสลิมค่ะ จากที่ดิฉันได้ไปสังเกตการณ์นะคะ ส่วนหนึ่งความเชื่อในเรื่องของความแตกต่างทางศาสนาก็ถูกมองว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้คนรู้สึกไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันตลอดช่วง เก้า ปีที่ผ่านมาแต่ด้านหนึ่งก็ได้เห็นความพยายามในการปรับตัวที่จะอยู่ร่วมกันของคนสามวัฒนธรรมก็คือไทยมุสลิม ไทยพุทธ และไทยจีน ท่ามกลางความไม่สงบที่เกิดขึ้นค่ะ ติดตามจากรายงานค่ะ หกโมงเช้าที่วัดหลักเมืองจังหวัดปัตตานี ทหารสี่นายคุ้มกันพระสงฆ์สองรูป ขึ้นรถเพื่อออกบิณฑบาตยามเช้า เข้าไปในบริเวณตัวเมือง ไปตามเส้นทางที่คนไทยพุทธรอใส่บาตรกันเป็นประจำ บรรยากาศตักบาตรยามเช้าที่จังหวัดปัตตานีนะคะ ผู้คนไทยพุทธจะมีเส้นทางที่นัดกับพระที่ออกบิณฑบาตไว้เป็นประจำทุกวันค่ะ
โรธรรมาวัฏันติ อายุสุขังพลัง
ผู้ที่รอใส่บาตรบอกว่าปรับตัวไปตามสถานการณ์ แม้จะเห็นทหารคอยคุ้มกันก็ไม่เป็นอุปสรรคกับการดำเนินตามวิถีชาวพุทธในยามเช้า
ปกตินะผมว่านะ คือต่างคนต่างอยู่ <laughs> ไม่เกี่ยวข้องกัน เราก็ทำมาหากินธรรมดา
ค่ะ
เขาก็เรื่องของเขา เราอย่าไปสนใจมาก ถ้าสนใจมากก็เครียดทำมาหากินแล้วไม่ได้
ค่ะ
อยู่แบบปกติกันเองญาติพี่น้องไทยพุทธไทยอิสลามก็พี่น้องด้วยกัน ไม่มีปัญหา
ตกใจไหมคะที่ตอนหลังเนี่ยพระจะต้องมีทหารคอยคุ้มกันเวลาผู้คนจะตักบาตร
ก็เฉย ๆ นะ เพราะว่ารู้แล้วว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่าง
บางครอบครัวจะนิมนต์พระสงฆ์เพื่อเข้าไปตักบาตรภายในบ้าน ตลอดเส้นทางทหารจะยืนคุ้มกันอยู่ไม่ห่าง ทหารหน่วยเฉพาะกิจบอกว่าเส้นทางไม่ได้ซ้ำเดิม แต่จะพยายามคุ้มครองพระออกบิณฑบาตทุกวัน โดยขึ้นอยู่กับสถานการณ์
แต่ช่วงที่มีเหตุการณ์ไม่น่าไว้วางใจอาจจะการข่าวว่าเออช่วงนี้เราไม่น่าไว้วางใจนะก็ให้พระอยู่ที่วัด
ใช้เวลาทั้งสิ้นประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะสำหรับการออกบิณฑบาตของพระสงฆ์ที่วัดหลักเมืองจังหวัดปัตตานีนะคะ เป็นภาพชีวิตที่เกิดขึ้นทุกเช้าสำหรับคนไทยพุทธและพระสงฆ์ที่นี่ค่ะ พระณัฐพงศ์ผู้มีถิ่นกำเนิดอยู่ภาคเหนือ มาจำวัดอยู่ที่วัดหลักเมืองได้สามพรรษาแล้ว เห็นว่าเป็นกิจของสงฆ์ที่จะต้องออกไปพบกับชาวบ้าน
สำหรับตัวอาตมาภาพเนี่ยก็เป็นปกตินะไม่ได้ไม่ได้คิดไม่ไม่ไม่ได้หวั่นหวั่นอะไรเลย เป็นปกติที่ว่าต้องไปแหละ
ที่ถนนอาเนาะรูอำเภอเมืองปัตตานีเป็นที่ตั้งศูนย์รวมทางจิตวิญญาณของคนจีนที่มีคนพุทธและคนมุสลิมมาร่วมบูชาด้วย ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวเป็นอีกหนึ่งศูนย์รวมทางจิตวิญญาณของผู้คนที่จังหวัดปัตตานีนะคะและสะท้อนความแตกต่างหลากหลายทางวัฒนธรรมสำหรับผู้คนที่นี่ที่มีทั้งชุมชนไทยพุทธคนมุสลิมและคนจีนอาศัยอยู่ด้วยกันค่ะ ภายในศาลช่วงสายวันนี้มีผู้คนมาสักการะขอพรกันอย่างต่อเนื่องแม้คนจะไม่หนาแน่น กรรมการบริหารศาลผู้ทำหน้าที่ไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปียอมรับว่าเหตุการณ์ความไม่สงบส่งผลกระทบบ้าง
กระทบมากเพราะว่าคนเขา มาเที่ยวน้อย นะครับแล้วก็ ก็กลัวกัน นะฮะแต่ความจริงนั้นพวกเราอยู่กับคนอิสลามคนท้องถิ่นคนอะไรเนี่ย ก็ปกติดีฮะคบค้าสมาคม เป็นเพื่อนก็ยังเป็นเพื่อนกัน
ห่างกันไม่ไกลจากชุมชนคนจีนคือที่ตั้งของมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีที่ทุกวันศุกร์จะมีการละหมาดใหญ่ตามหลักปฏิบัติทางศาสนา ขณะที่วันนี้เป็นวันหยุดมีกิจกรรมย่อยกันภายใน ประธานกรรมการอิสลามจังหวัดปัตตานีเน้นว่าการทำความเข้าใจของผู้นำต่างศาสนาสำคัญมากต่อการอยู่ร่วมกันของผู้คนในชุมชน
ผู้นำต่างๆ เพราะว่าผู้นำแต่ทางศาสนาพุทธมุสลิมและก็จีนด้วยก็ต้องมาทำความเข้าใจ แต่ระดับผู้นำข้างบนก็มีปัญหาเหมือนที่เราสร้างนะสังคมไทยพุทธไทยมุสลิมไทยมุสลิมพุทธจีนนี่แหละ เพื่อจะทำความเข้าใจหรือเพื่อจะเป็นแบบอย่างต้นแบบสำหรับลูกหลาน
ค่ะ
ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย พ่อพ่อเนี่ยก็ระดับนะผู้ผู้นำในสูงสุดก็อยู่กันได้อะไรกันได้ อันนี้เป็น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 ตัวอย่างที่ที่ที่ดี
การยอมรับในความต่างเรื่องภาษาอัตลักษณ์ของคนสามวัฒนธรรมคือมุสลิมไทยและจีนที่จังหวัดปัตตานีและความพยายามสร้างความเข้าใจร่วมกัน อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ภาคประชาชนจะเริ่มต้นและรักษาให้คงไว้ได้เพื่อเสริมสร้างสันติภาพในพื้นที่